มาคมครั้งนี้นะครับ ซึ่งก็ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ตุ้นป่วยเต็งเนียงนะครับ แล้วก็เต็งหมาย แล้วก็ท่านเจ้าแม่เทพวี ท่าน108พี่น้องนะครับ ได้ปกปักรักษาพวกเรา ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทำการค้าเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับ แล้วก็ได้มีการพัฒนาร่างกายแข็งแรงเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ
เป็นต้นว่าเด็กเป็นหีเป็นหางเถียงยาวัดอาตีโยมใจวัดอี้บันโยม ชาลาเกโลเก่าเราเอเพื่อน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 สาวเด็กได้ไงจับเลยนะ เออ จ้าชาลาเกโล。